ค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนาเลยนะคะ แล้วก็สาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ
เอามาในลูกชาวนา
นายหอยได้ไหมอ่ะ วันนี้เราจะไปไหนไม่รู้รอติดตามชมนะคะ ไปหาผู้บ่าวดีกว่า โอ้ไม่ใช่ไปหาพี่ออมนะคะ พี่ออม แต่ก่อนไปหาพี่ออมว่าจะแวะดูรถกงรถเกี่ยวจังนิดนะคะ ก็เราเป็นลูกเฒ่าแก่รถเกี่ยวนะคะ เราก็ต้องหา
เขาบอกว่าลูกเถ้าแก่รถเกี่ยวสวยทุกคน
อุ้ยใช่ไหมเอ้ย อุ้ยเขาขางเจ้าของอีกแล้วนึง
มีแต่ลูกเถ้าแก่รถเกี่ยวนะเนี่ย
อุ้ยนั่นเนี่ยโอเค
พ่อก็เกี่ยวข้าวไปลูกไปไหนก็ไม่รู้
ใช่ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นกจะกลับมาแล้ว เดี๋ยวจะเข้าโหมดทำงานแล้วนะคะทุกคน
ทำงาน
เราจะไม่ใช่โหมดเลาะแบบนี้แล้วนะ อันนี้เราก็เลาะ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 ถ่ายไป
ตอนนี้ก็ทางบ้านก็เพิ่งทดลองรถมาวานเนาะวันนี้ก็เลยแอบมาอู่แถวนิดหนึ่งเพราะว่าแม่ไปปลูกมันนะคะ
โอเค
ก็เลยแอบขโมยมานิดหนึ่ง ขอจักวันนะแม่เด้อ แม่ไม่รู้นะว่ามาแต่ว่าพ่อรู้ พ่อบอกว่าพ่อเป็น เอฟ ซี พี่ออมพะนะ
อี
เออแบบว่าไปเลยลูกไปเลยพะนะ
หนูก็ชอบแกนะแกน่ารักดี
แกน่ารักดี อันนี้แต่ว่ายังไปไม่ถึงน้องพ่ออาจจะแวะไลฟ์บนจังนิดนึงค่ะ
เราก็จะไปหาเถ้าแก่รถเกี่ยวเหมือนกันนะ เราก็เป็นลูกเถ้าแก่รถเกี่ยวแล้วเราก็จะไปหาเถ้าแก่รถเกี่ยว
เนาะ
ไม่คือแบบอยู่ในสายงานเดียวกันคือแบบมันดูแบบชอบอ่ะเออเพราะเราได้ชอบในด้านนี้ใช่ไหม
ก็ต้องไปดูก่อนนะคะเออ ก็จะแบบเวลารถตรงรถติ๊กก็จะได้หาเพื่อหาบงหาพวกมาเยอะเออดึงขึ้นนะคะ <laughs> ว้าวเซลเลนเดอร์ อันนี้ก็กำลังเดินทางไปนะครับ
ทางคีรีนะคะ
ตอนนี้ก็ตามพี่ตีนะคะพี่ตีสายมันนะครับ กับเจวุ้น สายอะไรวะลืมชื่อ
สายมัน
สายมัน
คือกัน
เอาเหรอ
อุ้ยทุ่งนี้เริ่มสุกแล้วเนี่ย
โอ้ยใกล้สุกแล้วอุ้ยแต่ถ้าแถว
ข้าวทุ่งนี้นี่
เออแถวนี้กว้างดีเขาแถวนี้กว้างดี
รถใหญ่ลงสบายอยู่
ใช่
ตอนหนูวิ่งดินทางตรงนี้ยังเป็นลูกรังอยู่เลย
ตอนนี้เป็นลาดยางแล้ว
สองปีที่แล้ว
ตอนนี้เป็นลาดยางแล้ว
ตอนนี้เป็นลาดยางแล้ว
อันนี
ต่อ้ไปก็จะเป็นทางหลุมนะคะหลุมแบบโหดมากนะคะ แบบหลุมจริงๆอ่ะแบบขี้หลีมาก
ทำไงได้ไม่เป็นไรหรอกรถกระบะ
อืมทางลัด
ทางลัดอันนี้ใช่ไหมทางเมื่อคืนที่มา
ใช่
ห่างกันสิบสามโลนะคะที่น้องบอกแต่ว่าหน้าแถวนี้ก็ใหญ่ก็จริงแต่ว่าต้นไม้เยอะมากเลย เกี่ยวยากดิต้องลบต้นไม้ ไปเจอกันตอนถึงนะ
ไม่เท่าอุบลหรอก
ทำไม
ต้นไม้เยอะกว่านี้ จะบอกว่านาหนึ่งอ่ะ ไม่ต่ำกว่าห้าต้นอ่ะเอ้า
เขาอนุรักษ์ต้นไม้ไว้นะคะ
พี่นกบ่นแล้วสู้ไม่ได้แล้วรถใหญ่ต้นไม้เยอะเกิน
ใช่ หลบหน่อ น้ำมันก็กินหนอแพงก็แพงน้ำมันอ่ะไม่อยากจะพูดเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวนู่ไอ้เรื่องหิวไว้ เพิ่งล้างรถมาเมื่อวาน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ อยู่ตรงที่เขาเกี่ยวเขานะคะเฮ้ย ไปหาเท่ากี้รถเกี่ยวก่อนเด้อที่ไม้รถเกี่ยวนะครับโอ้
รถเปื้อนมากเลย
ไปครับไปพี่ตีพามาทางอะไรเนี่ย
ลัดลัดลัดทางลัดนี่เด้อทางลัด
ลัดแล้ว
ลัดเลาะป่า
ไปฮะ
ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน
อ่ามันเต็มแล้วมันก็ไปถ่าย <laughs> ไปก็ไป อีกอีกไกลไหม
ไกลทางแบบเนี้ยไกลมาก
ป้า ป้า เจ้าแม่
เด้อเหรอ
โอ้ค่ะโอ้สวัสดีค่ะไงใกล้ถึงแล้ว
กล้องสวยมากเลยนะพี่
วุฒกล้องสวยนะได้ยินไหมวุฒเอออนุญาตให้นุ่นนะแม่นุ่นบอกว่ากล้องสวยดีแม่ ใกล้ถึงแล้ว อ๋อ อยู่นี่นี่เองอ๋อแล้วมาหาใครเนี่ย
หนูมองเห็นเทเลอร์นี้นะหนูมองเห็นเทเลอร์ฝั่งนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่เทเลอร์แก
เอามาสามคันเหรอ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่เทเลอร์แก
อ๋อ
อันนี้เทเลอร์ไหนวะเห็นคุ้นๆว่ะ
ทำดีๆ ทุกคนเรามาถึงแล้ว
นะคะทุกคน
ไหนเนี่ย โอ้คนเยอะดี
อืมทำไมรถเกี่ยวเยอะจังวะตรงนี้
เออ
อันนี้เรามาเลาะอีกแล้วนะคะ เรามากับพี่นุ่นลูก้สาวชาวนานะ
โอ เขาล่ม
โอ้ยแสงไม่คือเลย ยังไม่สวยเลย
นี่นะคะ สวยมาก
ย้อนแสงเบื้องล่างรถมือลอก
คนจะได้เงิน
คนจะได้เงินมาซะ เรามาตามหาที่เกี่ยวจนเจอโดยที่เราไม่รู้เลยนะคะ ว่าเขาเกี่ยวอยู่ตรงไหนเลาะไปทั่วค่ะเลาะจนเจอนะคะ ทุกคนตอนนี้ เออ แล้วเราเห็นแต่รถนะคะ เราไม่เห็นคน
อ่าดูอายภาพไปปะนะ
พี่ตีจะไปใส่เขาจอดอยู่พี่
ไอตีอยากลงไปนี่ อ่าเราสิไปซ้ายไปนะ เอาย่างไปก็ได้เด้ รถเกี่ยวเขายังยังขับไปได้เลย ขับไปไม่ได้หรอ
ไม่รู้
อุ้ย เสียดายอ่ะ
ย่างเข้าไปก็ได้
อ่า
โอ้ย
อุ้ยดูทาง
ไปได้ไหมเนี่ยผู้ใหญ่นั่นเดินมาบอกเราเลยว่ามาไม่ได้ครับมาไม่ได้
เออ
แท้ๆเลย
คันให้ถอยกลับนี่เซตีขับเองด้วยคนขับก็เป็น
นั่นไงมีรถข้างหน้าเราอยู่
เนาะ
ก็มีอยู่
ก็รถหกล้อเรา
ให้แต๊กๆออกเนาะ
เขาจะออก ไงเขาเนี่ยเขาถอยมาแล้วเห็นไหมเขาให้ถอยกลับ
ฮ่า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  เออเออเออ
อุ้ยยาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเฮ้ยเดี๋ยวจะพาตกทาง
ไม่ใช่ทางธรรมดานะคลองน้ำ
คลองน้ำนะคะอันนี้คลองน้ำ อันนี้ก็ไล่นะคะโอ้ตรงนานะคะก็สูงอยู่นะคะจะบอกให้
แล้วเพื่อนยางว่าไปคือบอกห้าวพ่อใหญ่นี่ ง่วง
เฮ้ยรถมามอไซค์ข้างหลัง
เจ้าลบข่อยตีมอไซค์ข่อยส้นด่างนะ ข่อยไปทางไหนเซตี ตรง เออไปนู่นหลาข่อยหูเดี๋ยวว่ามันไปกันแต่ข่อยมาเนี่ยถามบ่เห็น เจ้าผู้บอกว่าทางมันยาก
ถึงไรทีพี่น้อง ดังตีเล็กลงเลย
<laughs> แล้วให้จอดนี่แน่นอนเลยเนี่ย
จอดดีก็ได้
ไม่ใช่ไกล อุ้ยน้ำไหลแรงจัง อุ้ยน่ากลัว
พี่วุ้นอยากเล่นน้ำเหรอ
นี่ ไปลงเล่นน้ำ
ลงรถเตะบานะ
ดูน้ำนะคะ
ก็สิได้ลงรถได้เนาะบัดนี้เนาะ
วัวดำเลย
พี่วุ้นกลัวดำอย่างคักเลยอะ
โอ้ยพี่ดูแลผิวอย่าง
ยัง
อ้าว อย่ารอช้าสิ เราก็ไปอีกสิ ไปครับกว่าจะหาที่จอดได้นะ
เศรษฐีบ่ขึ้นรถติ
อ๋อพี่ตีนักบู
ก็ต้องเอาไปเอารถนู่นเอา
ก็ใช่ไง เออกุญแจรถหนูอยู่ไหนวะ
เฮ้ย คอยยาน
เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้อะ ทำไมเป็นสีม่วง
ก็ดึงออกอะ ดึงเลย
อู้ใหญ่นี้เด้อ
พี่ฝ่าท้าย
เปลี่ยนคันครับเปลี่ยนคันเมื่อกี้เรา เมื่อกี้เราซานุ่น
หาทางเข้าใหม่นะคะทุกคน
เปลี่ยนคันครับเปลี่ยนคัน ไปครับไป ไปครับ จวดเลยครับจวด บุ้ง ตามพี่ตีไปอีกแล้วครับ พี่อย่าเพิ่งเปิดประตูมาเด้อ มันยีโทนวะเอามันยีโดนวะ
ไปน้ำหมอ
ไปบอจ้า
เซลเซลผู้เอาไปน้ำหมอเซลผู้
ขี่ไปด้วยไหมจ้ะ <laughs>
หน้าหน้าหน้าเหมือนพี่ออยนะเว้ยจะบอกให้
เอ้ยจะพูดทำไมเอ้ามันจะมาดูคลิป เออน่ะเหมือนพี่ออยเนอะพี่ออยตัดผมใหม่ยิ่งยิ่งคือจะเอาคือเลย ถ้าเกิดพี่แกหน้าใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งคือเลยแฝดเลยแหละ <laughs> ไปจ้า ไปค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราถึงสถานที่แล้วนะคะ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะไม่รู้ได้คลิปหน้า
เอา
บ๊ายบาย <laughs>